อัปเดตข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกประจำวัน ท่ามกลางความสนใจจากเชลซี เรอัลมาดริด และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โมนาโกได้ปรับราคาค่าตัวของออเรเรียง ชูเอมานีไปที่ราคา แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโร จากเดิมที่เคยระบุไว้แค่ หกสิบ ล้านเท่านั้น ลิสเตไวหลังทีมเยาวชนเพิ่งย้ายไปร่วมทัพวอร์ซอด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล ขณะที่ดีมานี่เมลเนอร์ ตัวรุกวัย ยี่สิบเอ็ด ปี บิลฟิช เซนเตอร์แบ็ก และอัลบาโร เฟอร์นันเดส แบ็กขวา ก็ทำท่าจะได้ย้ายไปเล่นในลีกรองเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันทั่วหน้า การเจรจาระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแมนยูไนเต็ดเกี่ยวกับข้อเสนอยืมตัวเจสซี่ลินการ์ด ได้ยุติลงไปที่เรียบร้อย หลังจากปีศาจแดงไม่ยินดีที่จะลดค่ายืม และเงื่อนไขรอดตกชั้นมูลค่า สิบสอง ล้านปอนด์ลง ตามคำเรียกร้องของคู่ค้า แมนยูเปลี่ยนใจ พร้อมปล่อยดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปร่วมทัพคริสตัลพาเลซแบบยืมตัว จนจบฤดูกาลนี้ ตามคำขอของผู้เล่นเป็นที่เรียบร้อย และอาจจะได้ข้อสรุปในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โจวานนี่ฟานบองฮอสผู้จัดการทีมเรนเจอร์ ไม่ปิดโอกาส ส่งอามัดดิยาโลลงประเดิมสนามในเกมลีกกับลอสเคาน์ตี้ในคืนวันพรุ่งนี้ เบอร์สลีย์โผล่แสดงความสนใจ หวังยืมเจสซี่ลินการ์ดช่วยหนีตายอีกราย แปแชร์หมายตามมาคาราฟอร์ดไว้เป็นตัวเลือก หากเคลียนเอ็มบัปเป้เลือกย้ายไปเรอัลมาดริดจริง แปแชร์ได้เปิดโต๊ะเจรจา หวังเซ็นสัญญาคว้าตัวพอล ป็อกบามาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าแล้ว มารุยอน เฟอร์แลนี่ อดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีก ออกมาแนะนำสโมสรเก่าของเขา ว่าต้องให้เวลากุนซือคนใหม่ในการสร้างทีม เพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ ดาวเตะเบลเยียม ย้ายจากเอเวอร์ตันมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี สองพันสิบสาม ในยุคของเดวิดมอย และมีส่วนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพ ลีกคัพ และยูโรปาลีก ก่อนจะตัดสินใจย้ายไปเล่นในไชนีสซูเปอร์ลีกในปี สองพันสิบเก้า เฟอร์แลนี่กล่าวถึงความรู้สึกในการค้าแข้งกับแมนยูไนเต็ด และได้แนะนำให้ทีมเก่าของเขาอดทน และให้เวลากับผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะมีการแต่งตั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่งและกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง ผมคิดว่าการสร้างทีมนั้นคุณต้องให้เวลา ลิเวอร์พูลยังให้เวลากับเจอร์เก้น คล็อปได้ ผมมองว่าแมนยูไนเต็ดจะแต่งตั้งเฮดโค้ชคนใหม่หลังจบฤดูกาลนี้ และเขาจะอยู่กับเราไป ห้าหรือหก ปีเป็นอย่างน้อย สำหรับผมแล้ว สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ การที่เราไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้ เราทำได้แค่อันดับสองในยุคของมูรินโญ่ ซึ่งมันน่าเสียดาย เมื่อคุณลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเป็นเวลา ห้า ปี คุณก็หวังว่าจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสักครั้ง ผมเคยได้แชมป์บอลถ้วยและบอลยูโรปาลีก แต่มันก็ไม่เหมือนกัน การเป็นแชมป์ลีกคือความฝัน ซึ่งการจะไปอยู่จุดนั้นได้ สโมสรจะต้องมีการสร้างทีมขึ้นมา เดวิดเจมส์ อดีตนายด่านหงส์แดงออกโรงให้คำแนะนำแก่ปาทริก วิเอล่าผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซว่าควรรีบดึงตัวดอนนี่ ฟันเดอเบกจากแมนยูไนเต็ด มาชุบชีวิตในทัพปราสาทเรือนแก้วโดยด่วน สำหรับอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ต่อให้คุณพยายามแค่ไหนมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดี ทุกคนจำกันได้ใช่ไหม ดอนนี่ ฟันเดอเบกย้ายมาอยู่กับแมนยูด้วยความคาดหวังสูงมากแค่ไหน แต่สุดท้ายกลับโดนอุเลกุนนาร์โซชาที่เป็นคนเซ็นสัญญา ดองซะจนแทบหมดอนาคต หลังจากที่พวกเขาเปลี่ยนผู้จัดการทีมใหม่เป็นราฟ รังนิก หลายคนต่างคาดเดากันไปต่างๆนานาว่านี่แหละคือจุดเปลี่ยนของฟันเดอเบก แต่สุดท้ายเขาก็ยังนั่งอดทนก้นด้านอยู่ข้างสนามเหมือนเดิม ผมจึงอยากให้คำแนะนำว่าฟันเดอเบกควรตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทีมใหม่ที่เหมาะสมกับตัวเอง ไม่จำเป็นจะต้องมีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่แบบแมนยูก็ได้ ซึ่งคริสตัลพาเลซนั่นแหละที่ดูน่าสนใจมากที่สุด ในเมื่อเส้นทางค้าแข้งของตัวเองมันพังขนาดนี้แล้ว เขาต้องยอมถอยกลับไปเริ่มใหม่ เลือกอยู่กับทีมที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพสูงขึ้นกว่าเดิมได้อีกครั้ง เอาง่ายๆเลยนะ ผมเห็นภาพชัดเจนมากว่าถ้าฟันเดอเบกไปร่วมงานกับพาทริก วิเอล่า มันจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสุดๆ ฉะนั้นหากมีโอกาสก็ทำมันให้เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เลยดีกว่า สปอร์ตเทน สื่อจากประเทศนอร์เวย์เปิดเผยว่า เซอร์จิม แรดคลิฟ ซึ่งถือเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในเกาะอังกฤษ ได้ให้ความสนใจซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งแรดคลิฟมีทรัพย์สินส่วนตัวมากถึง ยี่สิบแปดจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ จากรายงาน เซอร์จิม แรดคลิฟระบุว่า แมนยูไนเต็ดใช้เงินจำนวนมหาศาลในการพัฒนาทีมหลังจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไป โดยเขาพูดถึงตระกูลเกลเซอร์ที่กำลังพาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่ยุคตกต่ำลงไปเรื่อยๆ หลังจากที่ตระกูลเกลเซอร์เข้าเทคโอเวอร์สโมสรตั้งแต่ปี สองพันห้า และมีหนี้สินเพิ่มพูนมากขึ้นในปัจจุบัน ก่อนจะไม่เป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอล หลังจากที่แฟนบอลรวมตัวกันประท้วงหลายต่อหลายครั้ง ในตอนนี้ตนยังไม่ตัดสินใจที่จะเข้ามาซื้อทีมในทันที และเขากล่าวว่าในอนาคตก็พร้อมจะทำการซื้อแมนยูไนเต็ดถ้าอะไรลงตัว ถ้าผมซื้อสโมสรแห่งนี้ได้จริงๆ กลุ่มทุนของผมจะเป็นพวกที่ใช้เหตุใช้ผลในการลงทุนด้วยเม็ดเงินเพื่อให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด ไม่อย่างนั้นผมก็คงไม่มีเหมือนอยู่ที่เป็นอย่างในวันนี้ สำหรับเซอร์จิมแรดคลิฟฟ์ผู้ได้รับเงินหลายพันล้านจากการก่อตั้งบริษัทเคมีภัณฑ์ของบริษัท อิเนออส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันเขาเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในสหราชอาณาจักร ก่อนจะย้ายไปโมนาโกประเทศฝรั่งเศสในเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบ และเขามีความสนใจในธุรกิจกีฬา ไม่ว่าจะเป็นการแล่นเรือ ปั่นจักรยาน กรีฑา รถแข่ง เอฟ วัน รักบี้ และปัจจุบันเป็นเจ้าของโลซานสปอร์ตในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และเจ้าของทีมนีสในประเทศฝรั่งเศส เลเน่ มิลเลนสตีน อดีตทีมงานของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน มองพอล ป็อกบากองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือความล้มเหลวหลังกลับมาค้าแข้งกับทีมอีกครั้ง แข้งทีมชาติฝรั่งเศสอยู่กับทีมสมัยเป็นดาวรุ่งช่วงระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง ก่อนย้ายไปอยู่กับยูเวนตุส หลังไม่สามารถก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ กระทั่งปี สองพันสิบหก ปีศาจแดงยอมจ่าย แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ซื้อตัวกลับมาอยู่กับทีม ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น มันเป็นความผิดหวังครั้งใหญ่ บางทีอาจเพราะเขาอยู่ในทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างยูเวนตุส มันง่ายที่จะเปล่งประกาย แต่เขาไม่สามารถทำได้กับแมนยู มันต้องการคนอย่างเขาในแดนกลาง เพราะผมไม่เชื่อว่าสกอตต์แม็กโทมิเนกับเฟร็ดมีทุกอย่างที่แมนยูต้องการสำหรับการท้าทายแชมป์ ยกตัวอย่างโรบินฟานเพอร์ซี่ เป็นอย่างที่เขาเป็นในปัจจุบัน ที่นี่และตอนนี้ แต่คุณมักจะมองหาคนที่เข้ามาเพื่อแทนที่พวกเขาอยู่เสมอ คุณลองดูวิธีที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาจัดการกับฟิลโฟเดนสิ เขาบอกกับนักเตะว่าจะก้าวขึ้นมา หรือเมื่อดาวิดซิลบาจากไปก็ถึงทีของนาย นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังพูดถึง สำหรับป็อกบากำลังจะหมดสัญญากับทีมในเดือนมิถุนายนนี้ มีโอกาสสูงที่จะย้ายออกจากทีมออกไปแบบไม่มีค่าตัวอีกครั้ง เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ ดาวยิงเนื้อหอมชาวนอร์เวย์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ยอดทีมแห่งเยอรมัน ออกมาเผยชื่อสองกองหลัง ที่ตัวเขาดวลด้วยยากที่สุดในโลก เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ กองหน้าชาวนอร์เวย์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ออกมาเปิดเผยชื่อสองปากหลังที่เขาดวลด้วยยากที่สุดในโลกนั่นก็คือ เฟอร์กิล ฟานไดค์ ปากหลังฮอลแลนด์จากหงส์แดงลิเวอร์พูล และเซอร์คิโอ รามอส เซนเตอร์ฮาล์ฟชาวสเปนจากปารีสแซงต์แชร์แมง มหาอำนาจลีกเอิงฝรั่งเศส เออร์ลิง ฮาแลนด์ออกมากล่าวว่า เฟอร์คิว ฟานไดค์เป็นกองหลังที่เก่งสุดๆเขามีรูปร่างที่สูงใหญ่แข็งแรงและเร็ว และเข้าบอลด้วยจังหวะที่ได้เปรียบเกือบทุกครั้ง มันยากที่จะเอาชนะเขาในการดวลแบบตัวต่อตัว ขณะที่เซอร์คิโอ รามอสเป็นกองหลังที่มี ไอ คิว ฟุตบอลสูงมากๆ และก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้เฟอร์คิว ฟานไดค์เช่นกัน